กรุงกริง เสียงจากอดีต หลังจากคุณยายจากด้วยอาการหลับไม่ตื่นมิว หญิงสาววัย 20 กลางๆ ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่บ้านไม้หลังเก่า ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบ บ้านที่แม่พาเธอหนีจากเมื่อ 17 ปีก่อน ด้วยเหตุผลที่มีใครบอกได้ว่าเพราะอะไรบ้านหลังนี้เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่กลิ่นไหม้ ผุความเย็น เยียบของยามค่ำและแสงไฟวูบวาบจากหลอดนีออนเก่าก็ยังคงเหมือนเดิม มิวเดินสำรวจบ้านอย่างระวัง ขณะเดียวกันในหัวเธอก็เต็มไปด้วยคำถาม เกี่ยวกับแม่ที่หายตัวไปในคืนฝนตก เมื่อเธออายุแค่7 ขวบ และเกี่ยวกับความฝันแปลกแนกที่เธอฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าคืนแรกที่มิวพักค้าง เธอกำลังจะหลับเมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง กรุงกริง กรุงกริง เสียงกระดิ่งดังเบาลงจากหน้าบ้าน ทั้งที่เธอจำได้ว่าไม่ได้แขวนกระดิ่งไว้ที่ไหน เธอลุกจากเตียง เดินไปที่หน้าต่าง เงาดำบางอย่างไหววูบหลังต้นลั่นทมหน้าบ้าน มันเร็วเกินกว่าจะเห็นว่าเป็นคนหรือสัตว์ วันต่อมาเธอเดินไปใต้ต้นลั่นทม เห็นผืนดินบางส่วนมีรอยแหว่ง มิวใช้มือขุดดินออกเบาเนและพบกล่องไม้ขนาดเท่าฝ่ามือ เก่าจนฝามีรอยแตก ภายในกล่องนั้นมีจดหมายซองหนึ่งสีจาง และสร้อยคอเส้นหนึ่ง ปลายสร้อยมีกระดิ่งเล็ก ที่เมื่อขยับเบาๆก็มีเสียงแหลมใสแบบที่เธอได้ยินเมื่อคืน มิวมือสั่นขณะเปิดจดหมาย ตัวอักษรจางไปบ้าง แต่ยังพออ่านได้ ถึงมิวของแม่ ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ แสดงว่าแม่อาจไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว แม่ขอโทษที่ไม่สามารถอยู่ดูเธอโตเป็นผู้ใหญ่ได้ แต่แม่ไม่ได้จากไป เพราะไม่รักเธอ มีบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้ บางอย่างที่แม่พยายามปกป้องเธอจากมันมาตลอด กระดิ่งเส้นนี้คือสิ่งเดียวที่ขังเขาไว้ได้ เสียงของมันสะกดพลังของเขาได้ชั่วคราว อย่าให้มันหยุดดัง ถ้าเธออยากรู้ความจริง ให้กลับมาที่ห้องใต้หลังคา ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หัวใจมิวเต้นแรง เธอไม่เข้าใจว่า เขาคือใครหรือคืออะไร แต่มีบางอย่างในจิตใต้สำนึกบอกให้เธอเชื่อ วันนั้นคือคืนพระจันทร์เต็มดวงพอดี มิวจุดตะเกียง เดินขึ้นบันไดสู่ห้องใต้หลังคา ประตูไม้ที่ถูกตอกปิดไว้นานปี ถูกงัดออก เสียงกระดิ่งบนคอเธอดังเบาทุกย่างก้าวเมื่อเปิดประตูออก กลิ่นฝุ่นและกลิ่นอับตีขึ้นจมูก แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอสังเกตเห็นเป็นอย่างแรก สิ่งที่เห็นคือ ภาพเขียนสีซีเปียของครอบครัวหนึ่ง มีชายคนหนึ่งยืนคู่กับผู้หญิงท้องแก่ และเด็กหญิงหน้าตาเหมือนเธอในวัย7 ขวบ ชายคนนั้นคือใคร มิวก้าวเข้าไปในห้อง และเมื่อกระดิ่งเงียบลงทันที อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เงาดำในห้องขยับ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น ลูกของข้าในที่สุดก็กลับมา ภาพในหัวมิวพรังพรู ความทรงจำที่ถูกบล็อกไว้ พ่อของเธอไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุอย่างที่แม่เคยบอก แต่เขาถูกขังไว้ในห้องนี้ ด้วยบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาเคยทำพิธีบางอย่างกับแม่ของเธอ เพื่อให้ครอบครัวเป็นอมตะ ด้วยพลังต้องห้าม แต่แม่หนีออกมาก่อน และขังเขาไว้พร้อมกระดิ่งที่สะกดวิญญาณของเขาไม่ให้ออกมาเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อมิวเพลอขยับซอยกระแสน้ำตาไหลออกจากดวงตาเธอ ทั้งจากความกลัวความสราและความเข้าใจอดีตที่ไม่มีใครบอกเธอรู้ทันทีว่าทำอะไร เช้าวันถัดมาคนในหมู่บ้านเห็นควันไฟจางๆจากบ้านหลังเก่า ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ยกเว้นหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินจากไป พร้อมกล่องไม้เล็กๆที่เธอเอาไปฝังไว้ในป่าลึก ไม่มีเสียงกระดิ่งอีกเลย แต่หากคุณเงี่ยหูฟังในคืนฝนตกใต้ต้นลันทม คุณอาจได้ยินเสียงกรุ้งกริ่งแผ่วเบา จากอดีตที่ยังไม่หลับไหล